ไปอยู่อบรมปฏิบัติธรรมที่สวนแสงธรรมและสามวัน ปิดสวนเลยเป็นการอบรมภายใน พวกข้าราชบริพารทั้งหลาย แล้วที่ไปได้ไปอบรมปฏิบัติธรรมที่สวนแสงธรรมถึงสามวัน เป็นการภายในอบรมเฉพาะกลุ่ม ห้าสิบกว่าคนมั่งยังไง ก็รู้สึกว่าได้ผล ผู้ที่เข้ามารับการอบรมก็สนใจใส่ใจอย่างดียิ่ง สามวันสามคืน ทุ่มเทในการอบรม ให้เขามีพื้นฐาน ของการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะการอบรมจิตใจ เพราะว่าถ้าพื้นฐานในชีวิตของท่านใดก็ตาม มีธรรมะคู่เคียงไปด้วยแล้ว ธรรมะนั้นย่อมนำพาชีวิตไปสู่ความสุขความเจริญ โดยเฉพาะในบุคคลที่เป็น เป็นหัวแถวหรือเป็นเป็นหลักให้แก่ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้ว ถ้ามีธรรมคู่เคียงไปด้วย เราก็มั่นใจว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามสถาบันหลักของเรานี่แหละ ที่จะมีความมั่นคง ก้าวหน้าไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพอเห็นผู้ที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ศาสนาพระมหากษัตริย์ สนใจใส่ใจในธรรมะ ในภาคปฏิบัติโดยเฉพาะในภาคปฏิบัติแล้ว หลวงพ่อก็มีความรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ แล้วก็เต็มใจ ที่จะไปให้การอบรม แม้จะมีความเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนก็ตาม ก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวม แล้วผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนั้น ก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มากกว่าคนในระดับล่างอีกเยอะแยะ ก็เลยไปอบรมอยู่ที่สวนแสงธรรมถึงสามวันสามคืน จากนั้นมาก็มางานครบรอบ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ที่ที่ ที่เอ่อที่ที่ขอนแก่น เสร็จแล้วก็ได้ย้อนกลับไป เรื่องพระป่าที่สวนแสงธรรมอีกสองวัน จึงได้กลับมาเมื่อเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็ก็เป็นภาระเป็นภาระต่อส่วนรวมทั้งนั้น ที่จำเป็นจะต้องแบก ก็เพื่อส่วนรวมเพื่อ วัดวาเพื่อศาสนาของเราเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ หลวงพ่อก็ยอมรับว่า เหนื่อยแต่ก็จำเป็นจะต้องทำ และโดยเฉพาะว่า ทุกวันนี้อายุก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยเรื่อยๆร่างกายมันก็เริ่มอ่อนล้าลงอ่อนล้าลง แต่ภาระก็รู้สึกว่ามันถาโถมเข้ามาถาโถมเข้ามา ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงภาระอะไรที่ ที่ไม่จำเป็นหรือมอบให้ผู้อื่นไป ไปไปรับแทนได้ก็ก็คอยที่จะ ปัดไปให้คนอื่นหมู่เพื่อนเขารับภาระแทนไปอีกเยอะแยะเหมือนกัน อันนี้แล้วก็ ในวัดเรา ก็ขอให้รักษาความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันไว้ มีข้อวัด มีกิจวัตรอะไร เวลาใดขณะใดให้มีความพร้อมเพรียงกัน อย่าคอยแต่หลบเลี่ยงอย่าคอยแต่เอารัดเอาเปรียบหมู่เพื่อน เพราะการทำไม่ว่าข้อวัดใดก็ตามเนี่ยล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศล ต่อตัวเองทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเป็นงานที่มาแล้ว ตัวเองเข้ามาบวชหรือเข้ามาอยู่ในวัด เราไม่ได้เข้ามาเพื่อจะมาทำงานทำอันนั้นอันนี้ แต่เราเข้ามาเพื่อจะมาภาวนา ก็ลองดูสิถ้าว่าแบบนั้นให้มันหลับตาอยู่แต่นั่งภาวนาอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเลยดูที่มันจะทำอยู่ได้ไหม เมื่อเรามาอยู่รวมกันแล้ว เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะ ไม่ว่าจะในคณะพระสงฆ์ หรือในคณะอุบาสิกาแม่ชีแม่ดำก็ตามเถอะ เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะแล้ว มันก็จะก็จำเป็นจะต้องมีงาน มีงานงานนั้นก็งานเพื่อเพื่อพวกเรานั่นแหละแต่ไม่ได้เพื่อใครเพื่อพวกเราเนี่ยเป็นหลัก จากพวกเราที่ได้รับคุณได้รับประโยชน์จากงานทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็กระจายกระจายออกไปสู่บุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาในวัดในวา เพราะฉะนั้นบุคคลที่ได้ได้รับประโยชน์ จาก ข้อวัด จากการทำงานของพวกเราก็คือตัวพวกเราเอง ไม่ว่าจะความสะอาดในวัดในวาปัดกวาดเช็ดถู ตั้งแต่กุฏิที่พักของตนเองจนกระทั่งถึงศาลา ถึงห้องน้ำห้องท่าถึงบริเวณวัดรอบไปหมด ให้สอดส่องดูว่ามันมีความสะอาดพอแล้วหรือยัง หรือมี ทำยังไงให้มันสะอาดยิ่งไปกว่านี้มีอีกไหม เราก็ต้องดูตรวจตาดู ทำข้อวัดให้มันดีแล้วก็กิจวัตร ในการขัดเกลา จิตใจของตนเองตั้งแต่สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาเดินจงกรม สิ่งเหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่พวกเรามุ่งเข้ามาสู่วัดสู่วา เราจะได้รับความเจริญในธรรมจากสิ่งเหล่านี้จากวิธีการเหล่านี้ เพราะนั้นเมื่อเราอยู่รวมกันแล้ว เราก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันอย่าคอยเอารัดเอาเปรียบกันอย่าคอยหลีกเลี่ยงอย่าคอยหลบเลี่ยง ภาระหน้าที่ ผู้ที่ มีความพร้อม เราก็สามารถไปช่วยเหลือผู้ที่ไม่มีความพร้อม เช่นว่าผู้ที่เขามีอายุมาก ชราภาพขึ้นมาแล้ว ไอ้ความพร้อมของร่างกายมันก็ลดน้อยลง เราผู้หนุ่มผู้น้อย ที่พอที่จะช่วยเหลือพอที่จะทำคุณทำประโยชน์ให้แก่ ผู้ที่ชราภาพได้เราก็มีน้ำจิตน้ำใจที่จะไปช่วยไปดู ประคับประคองกันไป เมื่อเราทำอย่างนั้น ต่อไปรุ่นหลังๆเข้ามาเขาทยอยเข้ามาเขาก็มาเรียนแบบเรียนเดินตามรอยของพวกเรา ผู้รุ่นเป็นรุ่นพี่รุ่น พ่อรุ่นแม่นี่แหละ เหมือนกับคลื่นในท้องทะเล คลื่นลูกนี้มันโหมมาลูกใหม่ ลูกใหม่ลูกหลังมันก็โหมเข้ามาเข้ามาทยอยมาเรื่อยๆก็เรียนแบบคลื่นลูกแรกนั่นแหละ ไอ้การรักษาข้อวัดรักษาปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เช่นกันเนี่ย ก็เดินเรียนตามแบบผู้เก่า เพราะฉะนั้นถ้าผู้เก่าเลาะแหละโลเลเหลวไหล นอกลู่นอกทางไอ้ผู้ใหม่เข้ามามันก็เรียนแบบไอ้นอกลู่นอกทางแหละ เหลวไหลหล่อแหละโลเลเห็นแก่ตัว อันนั้นเป็นการทำลายทำลายตัวเราเองนี่แหละนะแล้วก็ทำลายหมู่เพื่อน ทำลายหมู่คณะ เพราะนั้นเราไม่ได้เข้ามาเพื่อปรารถนาทำลายตัวเองหรือทำลายหมู่คณะ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่เป็นมงคลเลยมันเป็นบาปเป็นกรรมผูกมัดตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงอนาคตต่อไปเปลี่ยนภพชาติมันก็ติดตามไปเรื่อยแหละ กรรมทั้งหลายเหล่านั้น แต่ถ้าเราทำกรรมที่ดีแล้วพร้อมแล้วปัจจุบันเราก็ได้รับความสุขจากสิ่งที่เรากระทำ แม้อนาคตต่อไปมันก็ไปจากปัจจุบันปัจจุบันดีอนาคตก็ต้องดี ภพชาติเปลี่ยนแปลงไปก็ดี กรรมที่เราทำไว้นี่แหละจะเป็นกรรมดีมันก็หนุนส่งเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเราสามารถประพฤติปฏิบัติชำระจิตใจของเราไปถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ เมื่อใดประตูมรรคผลนิพพานก็เปิดต้อนรับเราเออจบสักทีหนึ่ง การท่องเที่ยวการเวียนว่ายตายเกิดของพวกเรามาหลายภพหลายชาติจนนับไม่ได้มันน่าเบื่อเหลือเกินแล้วแต่ย้อนคิดบัดนี้เราเดินมาสุดทางแล้วจบแล้ว ดังเช่นพระพุทธเจ้าดังเช่นสงฆ์สาวกอรหันต์ เราเดินมาถึงสุดทางแล้วจบแล้ว อันนั้นอิ่มพอละ แต่เมื่อเรายังไม่ถึงทาง ยังไม่ถึงจุดทางจุดหมายปลายทาง เราก็ภาคเพียรในการเดิน กอบโกยเอา ทรัพย์ ที่จะต้องเป็นที่พึ่งในบนเส้นทางนี้ไปด้วย อย่ากอบโกยเอาแต่ขยะ คือกอบโกยเอาแต่ความเลวความชั่ว กอบโกยเอาแต่บาปอกุศล อันนั้นเหมือนกับขยะขยะ แต่เรามากอบโกยเอาเพชรพลอย ก็คือความดีทั้งหลายข้อวัดข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์แนะสอนครูบาอาจารย์ท่านวางกฎวางเกณฑ์ไว้ครูบาอาจารย์ที่ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นความดีทั้งนั้นแหละ แม้เราอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย บ้างบางครั้งบางคราว แต่ก็เหนื่อยเพื่อทำเหนื่อยเพื่อเพื่อหมู่เพื่อเพื่อน เหนื่อยเพื่อความเจริญในธรรม ก็ต้องยอมรับในความเหนื่อย ในความหนักในความยากลำบากทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อพวกเราพร้อมกันอย่างนี้ ทุกคนทุกองค์ ในวัด และผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในวัด ถ้ามีความพร้อมเพรียงดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ไอ้ความเห็นแก่ตัวหมดไปมีแต่มีแต่ความเมตตามีแต่ความปรารถนาดีต่อกัน หมู่คณะพวกเราจะอยู่กันเยอะขนาดไหนก็อบอุ่นร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็มีความเจริญในธรรมอย่างแน่นอน ก็ขอฝากไว้ทุกท่านทุกคนน้อมนำไปปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร